หอกเลือดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เลือดเป็นของเหลวชนิดหนึ่งในร่างกายประกอบด้วยน้ำเลือดเกล็ดเลือดเซลล์เม็ดเลือดแดงเซลล์เม็ดเลือดขาวร่างกายเรามีเลือดอยู่ประมาณ5ลิตรหรือคิดเทียบเท่ากับน้ำหนักตัวเท่ากับร้อยละ7-8ถึง8ของน้ำหนักตัวเลือดมีความสำคัญกับร่างกายมากถ้าเลือดไม่ดีเส้นเลือดอุดตันไขมันในเส้นเลือดมาก ก็จะนำโรคร้ายมากมายมาสู่ร่างกายไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับเลือดโรคมะเร็งโรคเบาหวานไมเกรนความดันรวมถึงฝ้ากระผิวพันธร์ที่เสื่อมโทรงและเราอาจต้องหมดเงินเป็นจำนวนมากในการรักษาหรือหากรักษาก็ใช่ว่าจะหายได้ร้อยอร์เซ็นตฉะนั้นเราควรดูแลเลือดให้ดีเพราะหากเลือดดีสุขภาพของเราก็จะดีตามไปด้วย จะดีไหมถ้าวันนี้มีนวัตกรรมอาหารเสริมชนิดหนึ่งที่สามารถดีถอกเลือดดูแลเลือดได้อย่างตรงจุดเพื่อให้ระบบการทำงานของร่างกายเราสมบูรณ์ที่สำคัญออกลิสต์เห็นผลภายใน5นาทีขอ,อย้ำค่ะว่เาเพียงแค่5นาทีคุณจะรู้สึกถึงการทำงานของอาหารเสริมนี้ทันทีเมื่อทานแล้วอาจจะเกิดอาการแดงและร้อนตามร่างกาย นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าร่างกายกำลังขับสารพิษออกมาและจุดที่มีสารพิษตกค้ังนั้นอาจเกิดอาการคันเล็กน้อยได้อาการต่างๆจะเกิดขึ้นแตกต่างกันเฉพาะบุคคลและจะหายไปภายใน30นาทีพร้อมรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอาหารเสริมที่กล่าวมานี้มีชื่อว่าโคเรียเพียวโคเรียเพียวเป็นนวัตกรรมอาหารเสริมระดับสากลโลก ผลิตและนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้มีการการันตีคุณภาพโดยได้รับทั้ง KFDA, GMP, Samsung Insuran ผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยาจากประเทศอเมริกาประเทศไทยกัมพูชาและประเทศลาวรวมถึงได้รับการจดลิขสิทธิ์การค้าในประเทศไทยลิขสิทธิ์การค้าในประเทศจีนอีกด้วย ส่วนผสมหลักสำคัญของอาหารเสริมโคเรเพียวนี้คือแบล็กลัสเบอร์รี่ผลไม้อันทรงคุณค่าจากประเทศเกาหลีหรือที่เรียกว่าบลอกบุญจาผลไม้ชนิดนี้ขึ้นชื่ออยู่ในตำราบโบราณสืบทอดมากว่า1,000ปีของชาวเกาหลีและได้รับการบันทึกจากองค์การยูเนสโกขึ้นทะเบียนให้เป็นผลไม้ที่มีความมหัศจรรย์ที่สุดของโลกและมีผลวิจัยอีกว่า เบอร์รี่สายพันธุ์นี้มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดซึ่งอนุมูลอิสระเป็นส่วนสำคัญที่ทำลายูมิคุ้มกันและเซลล์ต่างๆในร่างกายโคเรพิเวยังมีวิตามินที่สามารถละลายได้ทั้งในน้ำและไขมันทั้งวิตามิน A K E และวิตามิน B ครบทุกตัวผลลัพธ์หลังการทานคือเลือดเส้นเลือด หลอดเลือดของคุณจะสะอาดมากยิ่งขึ้นระบบไหลเวียนดีขึ้นสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกด้วยคุณสมบัติที่ครบถ้วนเช่นนี้ต้องว้าวกันเลยทีเดียวจึงเป็นฉายาที่มาของผลิตภัณฑ์นี้ว่า mm hmm. โคริเพียว mm hmm. เม็ดเดียวคือคำตอบวิธีทานคริเพียวโคริเพียวมาในรูปแบบของเม็ดฟู สามารถละลายในน้ำได้เองนว,วัตกรรมหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้สำหรับผู้เริ่มทานและร่างกายปกติให้หัดทานครึ่งเม็ดโดยใส่ลงในน้ำครึ่งแก้วคอรเพียวจะมีรสชาติของเลมอนและกลิ่นหอมของเบอร์รี่อร่อยทานง่ายปัจจุบันมีผู้ทานคอรเพียวหลากหลายประเทศทั่วโลกมากกว่า10,000 0คนขยายตลาดไปมากกว่า8ประเทศ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่าลองทานภายในหนึ่งกล่องคุณจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพผิวพรรณและใบหน้าของคุณจะกลับมาอ่อนเยาว์ด้วยนวัตกรรมดูแลเลือดที่จะทำให้เลือดของคุณกลับมาสะอาดอีกครั้ง